5 อาวุธลับของ RelexSMILE มีอะไรบ้าง ทำไม RelexSMILE ถึงเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดร.ตุลยา Community ค่ะ จะขอมาเล่า 5 อาวุธลับสำคัญของ RelexSMILE ว่าเขาเจ๋งยังไง จึงเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะ เราก็ต้องทราบค่ะว่า RelexSMILE เป็นการรักษาตาด้วยเลเซอร์ที่เรียกว่า Femtosecond Laser นะคะ มาเจียระไนกระจกตาที่ใสแล้วทำให้เกิดรูปร่างเหมือนขนมแพนเค้กหรือจานบินค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เปิดแผลเล็กๆนะคะ แผลเล็กๆขนาด 3 มิลลิเมตรแล้วค่อยๆคีบ lenticule นี้ออกมาเป็นการรักษาสายตาสั้นและก็เอียงได้ค่ะ แล้ว 5 อาวุธลับนั้นคืออะไรนะคะ อย่างแรกเลยคือ เราสังเกตนะคะ หมอใช้คำว่าแผลเล็กๆนะคะ 3 มิลลิเมตรเนี่ยคือ minimal invasive ค่ะ คือการรักษาแบบใหม่ที่รบกวนตาน้อย minimal invasive แผลเล็กนะคะ นี่คือหลักการที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ พอแผลเล็กแล้วนะคะ ก็จะรบกวนประสาทตาที่อยู่ในกระจกตานั้นน้อย ก็เลยทำให้ตาแห้งน้อย อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่ 3 มี study มาแล้วนะคะว่าการทำ RelexSMILE ทำให้แสงจ้าในเวลากลางคืนน้อยถ้าเทียบกับวิธีอื่น อันนี้เป็น study ที่สำคัญที่ทำออกมา และในการทำงานของเราเราก็พบว่าการเกิด night glare หรือแสงจ้ากลางคืนใน RelexSMILE นั้นน้อยกว่าวิธีอื่นด้วยนะคะ อันที่ 4 ที่สำคัญคือพอแผลเล็กและ minimal invasive แล้ว ตอนที่ทำมันจะใช้เวลาน้อยด้วย สัมผัสของการที่ทำนั้นเบาสบายจนเราไม่เจ็บเลยนะคะ painless ไม่เจ็บเลย ก็คือ contact lens แปะนะคะ เจียระไนประมาณ 24 วินาที จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆคีบเอา lenticule นี้ออกมา ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที แล้วก็ไวและไม่เจ็บด้วยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายที่เป็นอาวุธลับสำคัญ พอแผลเล็ก minimal invasive แล้วในระยะยาวตานั้นเปลี่ยนแปลงสภาพน้อยมาก ตานั้นยังเป็นลักษณะเหมือนกับตาก่อนทำมากที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับวิธีอื่นทำให้ ลักษณะของตานั้นมีความแข็งแรงในระยะยาว และนี่ก็คือ 5 อาวุธลับของการรักษาวิธี RelexSMILE รักษาสั้นและเอียงด้วยแผลเล็ก painless flapless ซึ่งเป็นที่นิยมในปัจจุบัน หวังว่าวันนี้จะมาไขข้อข้องใจถึง 5 วิธีของการทำ RelexSMILE ว่าเขาเจ๋งยังไงนะคะ แล้วก็หวังว่า คลิปวันนี้จะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง หากสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตาอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ไว้นะคะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกัน ในวันนี้หมอขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ